เพนนี Premium Popcorn ส่งความสุขให้กับทุกๆคำนะคะ ก็คือ Pass it on นะคะหญิงเชื่อมั่นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความรักและความสุขที่เราสามารถส่งมอบกันได้ มิตรภาพดีๆ เราสามารถส่งมอบกันได้
สวัสดีครับผมปิ๊บนะครับ และนี่คือรายการ TimeMachine เราอยู่ในช่วง TimeMachine Story นะครับ วันนี้ผมพามารู้จักกับคุณหญิงครับ เจ้าของแบรนด์ Pennii Premium Popcorn นะครับ เรามาดูกันว่านะครับ คุณหญิงเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงนะครับ เขาถึงพาแบรนด์เนี่ยมาได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ พรพิมลปักเข็มนะคะ เป็น CEO นะคะของเพนินเพนีพาทิสซีค่ะ
เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยย้อนกลับไปพี่หญิงมีความคิดจะทำ product ตัวนี้แล้วก็ร้านอย่างนี้ไหมครับ
ต้องบอกว่าไม่อยู่ในความคิดเลยค่ะ เพราะหญิงไม่ได้ถนัดกับในส่วนของธุรกิจอาหารเลยค่ะ เดิมเนี่ยทำโรงเรียนกวดวิชามาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจอาหารก็จะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอะค่ะ แรงบันดาลใจเริ่มมาจากว่าหญิงไปเรียนกระดองเบอร์นะคะ เมื่อประมาณ6-7 ปีที่แล้วค่ะ จริงๆแล้วไปเรียนแค่ต้องการสนุกสนาน แล้วก็อยากมีความรู้มาทำขนมให้กับลูก มาทำอาหารให้กับคนที่บ้านได้ทานแค่นั้นเองค่ะ หญิงเป็นคนที่ concern ในเรื่องของอาหารการกินทุกอย่างมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ก็คือโดยปลูกฝังโดยพ่อแม่นะคะ และคุณแม่ก็เป็นคนที่ทำอาหาร แล้วก็เป็นอาจารย์เป็นคุณครูสอนนะคะ อยู่ที่โรงเรียนก็สอนบางทีสอนเรื่องการทำอาหารด้วย แล้วก็โดนฝึกต้องบอกว่าหญิงโดนฝึกเรื่องของการทำกับข้าวมาตั้งแต่ป.2 เนี่ยไหมคะจำความได้ก็เริ่มที่จะโดนทำโน่นทำนี่แล้วอะค่ะ พอมาเรียนพอมีลูกสิ่งหนึ่งที่เรา concern ก็คือเรื่องของผงชูรสเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยในตัวคุณภาพวัตถุดิบต่างๆนะคะก็อยากที่จะทำเองแล้วก็อาหารที่บ้านหญิงโดยตลอดก็คือจะไม่มีผงชูรสเลยอยู่แล้วอะค่ะ
ด้วยการชอบทำอาหารหรือเปล่าครับ ถึงเริ่มมีสินค้าตัวป๊อบคอร์นเพนนีขึ้นมาครับผม
เริ่มแรกมาจากว่าพอไปเรียนกอร์ดองเบลอใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เลยก็คือเราได้ความรู้เราได้เทคนิคกระบวนการต่างๆพอหลังจากนั้นเราก็มาดัดแปลงแล้วเรียนเสร็จเนี่ยเราก็เป็นคนที่ชอบอยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำอร่อยไหมก็เอาไปฝากคนนู้นคนนี้ค่ะจนเป็น feedback ว่าอร่อยดีนะอร่อยดีนะเราก็รู้สึกดีจังเลยกับการที่เราทำอร่อยๆแล้วก็ให้ทุกคนได้ทานนะคะก็มาเปิดเพจเล่นๆเล็กๆเลยชื่อเพนนินเพนนีก็คือชื่อลูกชายลูกสาวนะคะแล้วก็รับเป็น
อืม
pre-order ลองยิง ad เล่นๆด้วยทำเองทุกอย่างนะคะเพราะว่าหญิงมีทำธุรกิจที่บอกว่าโรงเรียนอยู่แล้วไม่อยากที่จะไป interrupt ทีมงานก็ทำเองก็ ยิง ad เองเล่นๆนะคะปรากฏว่ามีลูกค้าก็รับ pre-order ขนมเค้กแต่ด้วยความที่ขนมเนี่ยอาจจะจัดส่งต่างจังหวัดลำบากนิดนึงก็ได้เฉพาะในกรุงเทพ แล้วก็มาทำป๊อปคอร์นทำขนมทำ snack ต่างๆเนี่ยปรากฏว่า feedback ค่อนข้างดีเลยค่ะสั่ง10ถุง20ถุง100ถุงหญิงเจอออเดอร์1,000ถุงก็มีค่ะก็ทยอยทีละ200 200 200แบบนี้ค่ะก็เลยมองเห็นว่ามันเป็นโอกาสนะที่เราจะมาทำเป็นธุรกิจได้และด้วยความที่ ทุกคนที่ feedback กลับมาว่าทำไมถึงเลือก Pennii Popcorn ถึงเลือกที่จะทานของเราก็คือบอกว่า หญิงเห็นเน้นในเรื่องของการใช้ ingredient เป็นส่วนสำคัญนะคะ
คือเราเลือก ingredient ยังไงบ้างอะครับ
ต้องเป็นแบบว่าเนยแท้ฝรั่งเศสเพราะหญิงเป็นคนที่concern เรื่องไขมันทรานส์มากช็อกโกแลตก็ต้องเป็นช็อกโกแลตแท้ใช้ช็อกโกแลตแท้เบลเยียมนะคะแล้วก็ข้าวโพดก็เป็นของอเมริกาก็ต้องไม่ GMO นะคะแล้วรวมถึงหญิงใช้น้ำมันเมล็ดชาของพัดพัดในการป๊อปนะคะซึ่งบอกว่าต้นทุน cost ของตัวน้ำมันที่ใช้ค่ะน้ำมันทั่วไปลิตรละ 40-50 แต่น้ำมันเมล็ดชาเนี่ยลิตรละ800แต่ทำไมหญิงใช้น้ำมันเมล็ดชาเพราะว่าหญิง concern ในเรื่องของตัวคุณภาพเพราะว่าการป๊อปก็เหมือนการทอดค่ะถ้าเราใช้ของทอดเนี่ยก็ต้องน้ำมันต้องดีเมล็ดชาเนี่ยมีโอเมก้า369นะคะแล้วก็ทนความร้อนสูงนะคะแล้วก็มีวิตามินแล้วก็มีตัวที่เป็นไขมันดีค่อนข้างสูงอะค่ะ
เริ่มแบรนด์มาเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างอะครับ
อ๋อตอนเริ่มทำแรกๆก็ด้วยความที่หญิงใช้เรื่องของตัวพรีเมียมใช่ไหมคะ บางคนก็ถ้าคนที่รู้จักเราเนี่ยถุงละ250ก็ทุกคนก็อุ๊ยราคาเนี้ยถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเพราะเรารู้ว่าใช้คุณภาพของวัตถุดิบที่ค่อนข้างดี ส่วนตัวของออนไลน์เนี่ยคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่เราก็ต้อง present ว่าสิ่งที่เราใช้อะเราใช้อะไรบ้างนะคะแต่มาเจอช่วงหนึ่งค่ะก็คือหญิงใช้วานิลามาดากัสการ์ซึ่งตัววานิลาขาดตลาดโลกเลยค่ะปรับไปเป็น4เท่าอะค่ะตอนนั้น cost สูงมากแต่เราก็ ด้วยความที่เป็นแบรนด์เราแล้วก็ DNA ของเราที่เราอยากที่จะเน้นให้ทุกคนได้ทานอร่อยของอร่อยคุณภาพดีเหมือนที่เราทำทานเองที่บ้านทำให้ลูกทานก็ยังคงใช้น้ำมันเมล็ดชาซึ่งมีราคาสูงอยู่แล้วแล้วก็ตัววานิลามาดากัสการ์ค่ะซึ่งก็ยอมที่จะ absorb ตรงนั้นไปอะค่ะ
อืม สินค้าและบริการของคุณหญิงตัวไหนที่เป็นไฮไลท์บ้างอะครับ
Pennii Popcorn ก็บอกว่าอันดับแรกก็คือป๊อบคอร์นทั้ง7รสชาติอย่างมีทั้งหมด7รสชาตินะคะโดยที่ตัวคาราเมลหรือตัวช็อกโกแลตหรือตัวรสชาติเนี่ย2ตัวนี้จะเป็นตัวเอกซึ่งแบบว่าค่อนข้างขายดีสำหรับคนในประเทศนะคะแต่หญิงก็จะมีตัว unique ก็คือตัวต้มยำกุ้งกับทุเรียนหมอนทองด้วย concept ของหญิงที่หญิงคิดว่าหญิงใช้วัตถุดิบพรีเมียมจาก ingredient ทั่วโลกนะคะเพราะแต่หญิงก็อยาก present ความเป็นไทยซึ่งทุกคนก็ทราบว่าทุเรียนหมอนทองเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบอุ๊ยใครมาเมืองไทยก็อยากชิมอยากทานใช่ไหมคะแต่ซื้อกลับไปไม่ได้เพราะมันมีกลิ่น เพนนีก็ตอบโจทย์ตรงนั้นว่าอยากทานทุเรียนก็แค่ฉีกถุงแล้วก็ทานได้เพราะในถุงของป๊อบคอร์นของเพนนีก็จะมีป๊อบคอร์นซึ่งเคลือบด้วยทุเรียนแท้ 100% นะคะยังไม่มีแต่งกลิ่นแต่งสีแล้วก็มีตัวป๊อบคอร์น freeze dry ตัวทุเรียนค่ะทุเรียน freeze dry
ครับ
อยู่ด้วยเพราะมันก็เสมือนการทานทุเรียนจริงๆแล้วก็อีกตัวนึงต้มยำกุ้งใครมาเมืองไทยไม่ได้ชิมต้มยำกุ้งเนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงเมืองไทยค่ะ
เมื่อกี้ได้ลองชิมไปไม่น่าเชื่อนะครับป๊อบคอร์นจะเข้ากับอาหารคาวหวานหลายชนิดได้เยอะมากเลยครับ
ใช่ค่ะ นี่ก็คือคอนเซปต์หนึ่งที่หญิงเอามาทำคาเฟ่ค่ะก็คือ everything is popcorn ค่ะ เพราะจะเห็นว่าในทุกจานเนี่ยจะมีป๊อบคอร์นตกแต่งประกอบด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็จะเลือกป๊อบคอร์นไปตามแต่ละเมนู อย่างเช่นถ้าเมนูของคาวก็จะเป็นป๊อบคอร์นรสชีสนะคะ ถ้าเป็นของหวานหรือแม้แต่กาแฟนะคะ ก็จะมีป๊อบคอร์น top up ด้วย ก็จะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ากัน แต่ก็เข้ากันลงตัวค่ะ
ลูกค้าหลักๆที่เป็นลูกค้าที่ทำให้เราภูมิใจมีใครบ้างอะครับ
เอาเล่าเรื่องง่ายๆแล้วกันนะคะ ก็จะมีเคสหนึ่งเป็นรุ่นพี่ที่เรียนด้วยกันนี่แหละเขาบอกว่าเนี่ยน้องหญิงรู้ไหมพี่ซื้อป๊อบคอร์นน้องหญิงไปอ่ะทำให้พี่นะขายคอนโดได้เลยป๊อบคอร์นแค่ถุงแล้วแบบ250พี่ซื้อแบบ 3-4 ถุงแบบนี้ค่ะแต่พี่ขายคอนโดเป็นหลายล้านได้ค่ะว่าอ้าวแล้วพี่ทำยังไงอะคะบอกว่า คือด้วยความที่แบรนด์เพนนีเนี่ยเราสื่อสารอยู่แล้วว่าเราเน้น ตัวของคุณภาพความเป็นพรีเมียมความใส่ใจความรักที่เราส่งต่อให้ลูกค้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแค่พี่เอา message เอาตัวของป๊อบคอร์นไปให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็สัมผัสได้แล้วว่าพี่เลือกสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าได้ทานเขาก็รู้สึกว่า เขามีความจริงใจอะที่จะให้แบบนี้ค่ะกลายเป็นว่าลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อคอนโดเลยค่ะ
มองแบรนด์ตัวเองในอีก10ปีข้างหน้าไว้ว่ายังไงบ้างครับ
อีก10ปีข้างหน้าหญิงก็อยากเห็นโลโก้เพนนีป๊อบคอร์นนี่ค่ะไป หลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะเพราะหญิงเชื่อมั่นว่าแบรนด์ของคนไทยไม่ใช่เฉพาะแค่แบรนด์เพนนีนะคะแบรนด์ของคนไทยเป็นแบรนด์ที่เป็นมีสินค้าที่มีคุณภาพเพียงแต่เราอาจจะ ขาดการทำ branding หรือการที่จะทำให้รู้จักเพราะคือณวันนี้หญิงอยากเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของคนไทยที่สร้างความภูมิใจว่าแบรนด์ไทยสามารถที่จะ go inter ได้แล้วก็ไปได้หลากหลายประเทศนะคะไปดูประเทศไหนก็เห็นแบรนด์เพนนีแปะแปะแปะอยู่ตามแต่ละประเทศนะคะ
อยากให้ฝากไว้ถึงสำหรับคนที่อยากจะเริ่มธุรกิจคล้ายๆพี่หญิงอย่างเงี้ยครับ
หญิงเชื่อนะคะว่าการทำธุรกิจอะ ระยะทางอะเป็นส่วนสำคัญแต่เชื่อมั่นว่าทุกคนไปสู่ความสำเร็จได้แต่ระยะทางสั้นยาวเนี่ยจะไม่เท่ากันแล้วก็ในระหว่างทางนะอาจจะมีการทดลองหลายๆอย่างอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่เคยเจอค่ะสุดท้ายทุกคนที่เคยเจอเขาก็ผ่านไปได้และหญิงก็จะบอกทุกคนเสมอว่า เมื่อใครคนหนึ่งทำได้แปลว่าเราก็ทำได้เพียงแต่ว่าหนทางอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาหนทางที่ไปสู่ตรงนั้นให้ได้แล้วก็ไม่ละความพยายามที่ทำแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่เรามีความสุขในสิ่งที่ทำหญิงเชื่อว่าความเหนื่อยล้าความอ่อนแรงอุปสรรคต่างๆอ่ะมันมีแต่มันไม่ interrupt ที่จะให้เราไม่สู้แล้วก็จะ ยังไงก็ไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ
วันนี้ได้สาระดีๆได้ข้อมูลดีๆจากพี่หญิงเยอะมากนะครับยังไงวันนี้ก็ ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับฝากรายการ TimeMachine ไว้ด้วยนะครับยังไงติดตามต่อในตอนหน้านะครับสวัสดีครับพี่หญิงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ